ขอถามความเป็นมานิดนึงครับครูเจี๊ยบเป็นรับราชเขาอ่ารับราชการทำไมถึงมาทำอินดีมได้ครับเล่าให้พี่ๆสมาชิกฟังหน่อยฮะ
อ่าทำไมถึงมาทำอินดีม
ครับ
นะคะอ่าเริ่มต้นคือ เริ่มต้นก็คือเป็นราชการเนาะเสร็จแล้วก็คืออยากมีช่องทางรายได้เพิ่มนะคะก็คือมองหาช่องทางเพิ่มอยู่แล้วเพราะว่ารู้ว่าอาชีพอาชีพเนี้ย
ครับ
เอ่อทำให้เรามั่นคงเนาะความมั่นคงมีแน่นอนอยู่แล้วอาชีพราชการแต่ว่าในส่วนของอ่าสิ่งที่เราอยากได้เพิ่มเติมมาต่อเติมในในครอบครัวในชีวิตเราอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็คืออยากได้บ้านก็ต้องกู้อยากได้รถก็ต้องกู้นะคะก็เลย
ครับ อืม
ล่าสุดก็คือไปกู้มาเพื่อที่จะทำธุรกิจ
ครับ
หลังจากที่แต่งงานแล้วนะคะ
อืม
ทีนี้พอพอมาทำตรงนี้เสร็จ
ครับ
ก็กู้ค่ะเพราะว่าไม่มีไม่มีต้นทุนเนาะพ่อแม่ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะคะ
ครับ
ก็ไปกู้มาเพื่อที่จะทำร้านนะคะเอ่อทีนี้อยู่ๆไปก็คือเป็นคนที่หาช่องทางอยู่แล้วนะคะสามีจะทำธุรกิจส่วนตัวแต่คนที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์จะเป็นครูเจี๊ยบเองนะคะ
อืม อื
ก็เลยผิดพลาดอยู่ครั้งหนึ่งครั้งใหญ่สุดในชีวิตเลยค่ะก็คือเอ่อ
ม
ไปลงทุนในมันนี่เกม
อืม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 
พูดง่ายๆว่าไปลงทุนในมันนี่เกมนะคะก็คือก็ก็ไปกู้กู้สหกรณ์เนาะถ้าเป็นของครูก็คือไปกู้สหกรณ์เอารถเข้าไฟแนนซ์
ครับครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วทีนี้เราก็เข้าใจว่าคือ อ่าอยู่เฉยๆแล้วได้ตังค์นะคะน้องเจมส์
อืมครับ
ก็อยู่เฉยๆจริงๆก็ได้อยู่ในช่วงระยะเวลาประมาณห้าหกเดือน
อืม ครับ
นะคะถามว่าลงไปเยอะไหมหลักล้านนะคะแล้วมันก็มันก็เจ๊งไปเลยเจ๊งไปเลยประมาณสักหกเดือนค่ะ
อื ม อืม ครับ
จากนั้นมาก็คือเงินเราก็กู้มาลงทุนเนาะ
อืม
กู้มาลงทุนแต่ด้วยความที่ไม่โทษใครมันเป็นความโลภของเราเองนี่แหละที่
ครับ
เอ่อเราชอบสบายเราชอบอยู่เฉยๆแล้วมีรายได้เพิ่มอะไรประมาณนี้แล้วเราก็เลยมองข้ามในจุดที่ว่าเออมันถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลืมเช็คตรงนี้ไปก็เลยก็เลยพลาดไปทำให้ครอบครัวเป็นหนี้นะคะเป็นเป็นหนี้ก็เยอะค่ะเป็นล้านเลยหลายล้านเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยเอ่อ คือเข้าขั้นวิกฤตเลยนะคะเข้าขั้นวิกฤตเลยสำหรับคุณเจี๊ยบเองหนึ่งก็คือเงินเดือนมันถูกมันถูกอ่า
อืม ครับ
เขาเรียกอะไรตัดไปจากการที่เราไปกู้ในของในส่วนของหน่วยงานนะคะเงินเดือนเอาจริงๆก่อนมาทำอินดีมาค่ะเหลือแค่ห้าพันเองค่ะน้องเจมส์
ครับ อื
ลูกสองคนสามีก็เปิดร้านแต่ว่า
ม
เอ่อเรารู้อยู่ว่าในส่วนของร้านอ่ะ
ครับ
เอ่อมันก็เราเรามองตอนที่เราลงทุนคือมันมันเป็นช่องทางที่เพิ่มรายได้
อืม
แต่เราก็ลืมมองข้ามไปว่ามันมีค่าเช่าค่าเช่าที่
อืม
เราไปเช่าอยู่ในห้างสรรพสินค้าซึ่งก็แพงนะคะแล้วก็ต้นทุนเรื่องลูกน้องอะไรเงี้ยใช่
อ่าอ่าใช่ใช่ ครับ
เราคิดว่าเราเห็นเงินทุกวัน
อืม
แต่พอมันไม่ได้มันก็มันมันต้องมีสำรองเงินทุนสามสี่วันต้องลงครั้งหนึ่งสามสี่วันต้องลงครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้
อื
ก็เลย
ม
มามองหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะตอบโจทย์เราตรงนี้เพราะว่าตอนนั้นคือวิกฤตแล้วนะคะประมาณนี้ค่ะน้องเจม
ครับ ครับ อืม
เมื่อกี้ฟังน้องเจมไม่เจอว่าอินดีมคือทางรอดเจี๊ยบการันตีด้วยล้านเปอร์เซ็นต์แล้วว่าเจี๊ยบพลิกชีวิตจากอินดีมจริงๆนะคะ
ครับ อืมก็คือทำอินดีมทั้งครอบครัวเลย
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมอินดีมเนี่ยอ่าครูเจี๊ยบทำมานานหรือยังกี่ปีแล้วครับ ขอขออนุญาตสอบถาม
อินดีมเจี๊ยบทำมาสิบสองกุมภาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ
อุ้ยปีเดียวเองเหรอ
ช่วงนั้นโควิดกำลังใช่ค่ะปีเดียวค่ะปีนิดๆค่ะ
โอ้ปีอันนี้ปีที่สองปีนี้เข้าสู่ปีที่สอง
ใช่ค่ะยังไม่เต็ม
สองปี Managing Director โอ้ไม่ธรรมดานะครับ
ใช่
<laughs> ผมบอกเลยนะฮะ
<laughs> ขอบคุณ
แล้วแล้วแล้วสำหรับใครที่ยังไม่รู้ กุมภาปีที่แล้วโควิดนะครับ คือช่วงที่กำลังจะโควิดอ่ะ พอเหมือนเหมือนพอมาทำอินดีมแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็แป๊บหนึ่งก็เจอโควิดเลย ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะใช่ค่ะ
ใช่ แล้วทีนี้เนี่ยครูเจี๊ยบเป็นครูขออนุญาตถามอีกนิดนึงเป็นครูวิชาอะไรครับ
ค่ะ วิชาภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อเป็นครูวิชาภาษาอังกฤษทีนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
อินดีมมันเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์หลายๆคนจะรู้ว่าเฮ้ยพอมาทำอินดีมแล้วทุกๆอย่างมันจะถูก อ่าปูทางไปเส้นทางของการออนไลน์ทีนี้เนี่ยครูเจี๊ยบมาทำออนไลน์ตั้งแต่แรกไหมหรือว่าก่อนหน้านี้ใช้วิธีออฟไลน์ก็คือ
ค่ะ
ออกไปประชาสัมพันธ์ด้วยตัวเอง
อ่าเริ่มต้นค่ะเริ่มต้นครูเจี๊ยบจะ low เทคโนโลยีค่ะคุณเจมส์
อืมครับ
แล้วก็จะใช้วิธีการเป็นออฟไลน์แต่ว่าก็ใช้ในส่วนของออนไลน์เป็นเป็นอ่าเป็น
อืม
Facebook เป็นอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ยังไม่มียิง ad โฆษณาอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเราไม่เคยทำค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็จะออกไปออฟไลน์บ้างแล้วก็จะมีคนติดต่อมาทาง Facebook อะไรเงี้ยค่ะส่วนมาก
อืม
เมื่อก่อนจะเป็นออฟไลน์ค่ะเมื่อก่อนจะเป็นออฟไลน์
ครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะใครต้องการทำความรู้จากอินดีมอ่ะตอนนั้นก็คือสายลุยอ่ะนะครับลุยเต็มที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นโควิดออฟไลน์ไม่ได้ทำยังไงครูเจี๊ยบ
ออฟไลน์ไม่ได้นะณตอนนี้ก็คือทำออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม
ทำออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนเราทำหลังเลิกเรียนเนาะเจ๊ก็สอนจนถึงอ่าเลิกงานก็คือบ่ายสี่โมงครึ่ง
อืม
ที่เหลือก็จะใครให้ไปช่วยก็จะไปช่วยทีมงานค่ะ
อื
แล้วก็จะมี
ม
ออนไลน์นิดหน่อยค่ะช่วงนั้นเพราะว่า low เทคโนโลยีด้วยค่ะคุณเจมส์
ครับ
อ่าทีนี้ณตอนนี้ก็คือเป็นออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีทีมงานอยู่ต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับ อืมแล้วทีนี้เนี่ยผมขอให้ครูเจี๊ยบเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแนะนำเล็กๆน้อยๆว่า ตอนนั้นที่เรา low-tech ที่เราแบบไม่ไม่รู้เรื่องออนไลน์เนี่ย เราศึกษามันยังไง
อ่าเริ่มต้นโดยการที่เราก็จะมีอ่าที่ปรึกษานะคะก็คือจะเป็นในกลุ่มไลน์นะคะก็มาสอนหลักสูตร
ครับ ครับ อืม
ที่ที่ท่านได้เรียนมาก็คือเป็นหลักหลักหลายหมื่นหลักแสนแต่ว่าท่านมาถ่ายทอดให้เราฟรีๆนะคะยิง
อืมอืม อืม
ad แต่งภาพอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
เราก็เอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้เองเพราะว่า เอ่อเราอยากทำตรงนี้เราอยากมีรายชื่อจากที่คนที่เราไม่รู้จักแล้วก็
อืม
ข้อดีของจริงๆก็คือเราทำได้ทั่วโลก worldwide ทั่วโลกอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากได้ทีมงานจากประเทศต่างๆด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เรียนรู้เองทั้งนั้นค่ะไม่ได้เสียเงินสักบาทค่ะ
อื มอืม อืม อืมก็คือจริงๆอ่ะโอกาสในการเรียนรู้อ่ะมันอยู่รอบตัวเราแหละแต่ว่าอยู่ที่เราจะไป เรียนรู้มันหรือเปล่าอยู่ที่เราจะเปิดใจไหมบางคนเนี่ยผมอยากทำออนไลน์ ผมอยากทำออนไลน์ฉันอยากเรียนออนไลน์ฉันอยากจะเก่งออนไลน์แต่ไม่ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองไม่ได้เอาตัวเองไปเรียนรู้แล้วสุดท้ายแล้วมาบอกว่าทำออนไลน์ไม่เป็นเข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
ผมแค่
ค่ะ
แค่อยากจะให้พี่ๆหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้เริ่มสำหรับใครที่ ดูแล้วว่าเฮ้ยการทำออนไลน์มันยากผมอยากจะให้เปลี่ยน mindset คือมันไม่ยากถ้าพี่เรียนซ้ำๆถ้าพี่เริ่มเรียนถ้าพี่เปิดใจว่าพี่จะเรียนมันจริงๆผมรู้สึกว่าการทำออนไลน์มันก็ไม่ได้ยากการที่เราเนี่ยเป็นครูการที่ครูเจี๊ยบเป็นครูแล้วก็มาทำอินดีมด้วยทีนี้เนี่ยแบ่งเวลายังไงครับคือ ข้าราชการเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องตื่นเช้าเพราะว่าต้องเข้าเรียนพร้อมกับเด็กนักเรียนถูกไหมครับ คือเจ็ดแปดโมงเนี่ยต้องถึง
ใช่ค่ะ
<laughs> โรงเรียนแล้วแล้วคือสี่โมง
ต้องถึงโรงเรียนก่อนแปดโมงค่ะ
เออแล้วครูเจี๊ยบก็คือเลิกสี่โมงแล้วมาทำอินดีมต่อทีนี้เนี่ยหลายหลายท่านผมก็เชื่อว่า บางคนเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ ก็มีอาชีพมีงานประจำอยู่อยากจะทราบเรื่องของการแบ่งเวลามากกว่าคือบางคนมองว่าเฮ้ยถ้าเราทำอันนี้ทำอินดีมแล้วเรามีงานประจำเราจะทำอินดีมไม่เต็มที่การไม่เต็มที่ก็คืออาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ผมบอกว่าครูเจี๊ยบเนี่ยเป็นข้าราชการ เป็นอาชีพที่เวลาน้อยมากแต่ครูเจี๊ยบทำได้ถึงระดับนี้เนี่ยมีการแบ่งเวลาหรือมีอะไรจะแนะนำพี่ๆสมาชิกไหมฮะ
อ่าวิธีการแบ่งเวลาค่ะ
ครับ
ในส่วนของอินดีมเนาะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
เราเขาเรียกอะไรเราปฏิเสธไม่ได้เลยที่ตื่นมาสิ่งที่จะจับก่อนเป็นสิ่งแรกคือมือถือนะคะ
อืมอืม
ใครจะทำอินดีมได้มีแค่มือถือกับอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะคะทีนี้จะแบ่งเวลายังไงก็คืออ่าหลังเลิกงาน
อืม ครับ
ระหว่างที่สอนนักเรียนก็คือทำงานเต็มที่นะคะหลังเลิกเรียนก็คือจะจะมาช่วยทีมงานนะคะจะมาช่วยทีมงานในส่วนของตอนนี้ก็คือเราได้ระบบกลาง
ครับ อืม
ซี พี จากบริษัทที่เป็นแกนกลางให้เราก็คือจะเป็นในส่วนของการคอสามสายช่วยทีมงานนะคะก็จะคล้ายๆกับการออฟไลน์จะเป็นออฟไลน์ผ่านโทรศัพท์นะคะจะเป็นไลน์เป็นอะไรที่เราใช้ฟรีได้เลย
ครับ ครับ
ถ้า คนใหม่ที่เขามาฟังแล้วเขายังไม่เข้าใจ
อืม
ในทีมงานก็จะเป็นการวิดีโอคอลเขียนแผนให้เขาดูด้วย
ครับ
ค่ะ ถ้าใครที่บอกว่าไม่มีเวลา
อืม ครับ
เจี๊ยบลูกสองคนของคุณเจมส์ห้าขวบกับเจ็ดขวบ
อื
ค่ะเลี้ยงลูกเองด้วยค่ะ
ม ครับ <laughs> ยิ่งไม่มีเวลาหนัก
มัน มันไม่มี มันไม่มีอะไรยากเกินเกินเกินมนุษย์น่ะเกินความที่เราอยากทำอะ
อืม อืมอืม คือถ้าตั้งใจอ่ะ
ค่ะเกินเป้าหมาย
การไม่มีเวลาหรือการแบบอะไรพวกเนี้ยมันเป็นแค่
ค่ะ
สิ่งที่มันเป็นข้ออ้างแค่นั้นเองถ้าเรามองว่าเราสิ่งที่เรายึดมั่นอยากจะทำมันสำคัญกว่าคำเนี้ยมันก็คือทำได้
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย
ใช่
ผมถามขอถามเป็นความรู้สึกแล้วกันตอนนี้เราได้รู้ว่าครูเจี๊ยบแบ่งเวลายังไงได้รู้ว่าครูเจี๊ยบเข้ามาทำอินดีมได้ยังไงประสบความสำเร็จได้ยังไง ผมอยากจะถามว่าสิ่งที่ครูเจี๊ยบคิดว่าบริษัทอินดีมให้ครูเจี๊ยบนอกจากรายได้ที่รับอยู่ตอนนี้ ให้อะ ครูเจี๊ยบคิดว่าสังคมนักธุรกิจอินดีมเนี่ยมีอะไรให้ครูเจี๊ยบบ้างการที่มาทำอินดีมมี ข้อดีอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
อ่าข้อดีที่ได้มากกว่ารายได้นะตอนนี้นะคะ
อ่าฮะ
ก็คืออ่าสานสัมพันธ์กับกับทีมงานนะคะ
ครับ
ที่ต่างประเทศที่ลาวที่เกาหลีแล้วก็ในประเทศไทยแต่อยู่จังหวัดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นภาคกลางอะไรแบบนี้ค่ะก็คือณตอนนี้ก็คือกับทีมงานก็คือเราจะเหมือนพี่เหมือนน้องกันคุยกันวันหนึ่งหลายชั่วโมงมากๆแต่ละสายงานค่ะ
ครับ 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 อืม อืม
ก็คือมันมีความผูกพันมากกว่ามากเออคือคนไม่เคยเจอหน้ากันแต่ว่าอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยค่ะเหมือนเหมือนชื่อเราเลยก็คือเป็นครอบครัวอินดีมเหมือนกันอันนี้สิ่งที่
ครับ อืม
สิ่งที่ชอบและสิ่งที่รักและมีเสน่ห์มากๆของอินดีมณตอนนี้สำหรับครูเจี๊ยบค่ะ